นี่ครับ พามาเปลี่ยนน้ำกบก่อน เปลี่ยนน้ำอบๆ ก่อน เออ โว้ว ไหนโชว์พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่ พู้นครับ เบิ่งน้องมะนาว จับอบๆ ได้ โว้ว เอาจับให้แม่ เอาให้แม่ตัก เอาให้แม่ตักเบิ่ง โอ้ย คือตัวใหญ่แท้บาด โอ้ย เอาหด น้าน้อย น้าน้อย เออ เอาล้างน้ำ โอ้ อาบน้ำให้กบหรือเปล่า ว้าว ว้าว ว้าว
อาบน้ำ
เออ บ่มีย้านกบครับพี่น้อง อุ้ย ให้โอมันฮ้อง มันฮ้องแนวใด สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองจะพาพี่น้องไปอัปเดตเบิ่งกบ โอ้ คือจะหวัดดีดนแท้เนาะ พอแล้ว พอแล้ว นี่น้องมะนาวใส่เกิบบูทพร้อมบ่ โอ้ ใส่เกิบบูทสิไปไสมื้อนี้ สิพาพี่น้องเฮาไปไส ไปเปลี่ยนน้ำกบ อย่าไปพุ้น อย่าไปพุ้น พุ้น อบๆ เฮาอยู่พุ้น เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปอัปเดตเบิ่งกบเฮา เปลี่ยนน้ำกบ ไปเลย ย่างช้าๆ แหน่ ย่างช้าๆ แหน่ ไสอบอยู่ไส อย่าเพิ่งไป โอ้ย นั่น โอ้ย เดี๋ยวยังมาให้ถ่าก่อน <laughs> หลบปางงางเห็นบ่ อุ้ย น้ำไหล <laughs> โอ้ย น้องมะนาว คุณครับ โตนโศกเลย <laughs> เออ ย่างอย่างเดียว บาดโธ่ เออ เดี๋ยวถ่าพ่อก่อนสิล่ะ ถ่าก่อน เดี๋ยวมันสิตกโศกอีกนี่ โอ้ย โศกมันหลาย เออ บ่ได้เอาสะพานมาใส่ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป พุ้นน้ำกบอบๆ เต็มเลยนี่ เดี๋ยวสิเปิดกบ เออ ถ่าพ่ออยู่นี่ก่อน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอบๆ เฮา น้ำเพิ่น อาทิตย์หนึ่งครับ เฮาต้องมาเปลี่ยนน้ำกบทีหนึ่ง เบิ่ง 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 ถอย ถอย เสียวออก พุ้น น้ำกบ 1 อาทิตย์มาเปลี่ยนเทื่อหนึ่งครับ นี่ดิ หม่องน้ำกบเฮา เบิ่งครับนี่ กบ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเปลี่ยนน้ำกบเนาะครับเนาะ เพราะว่านี่ก็คือ เฮาก็จะมีหม่องเปิดระบายน้ำ มาเบิ่งแหนแดงหลังจากเฮาเอาน้ำกบเนาะครับเนาะ หรือว่าน้ำอันนี้กบเฮา เบิ่งพุ้น เต็ม จั่งสิพาพี่น้องอัปเดตเบิ่ง เออ ให้พ่อเปลี่ยนน้ำอบๆ ก่อน 1 อาทิตย์ เปลี่ยนเทื่อนึง อย่าเพิ่งเข้ามา อย่าเพิ่งเข้ามา หันก่อน นี่คือเฮาจะเปลี่ยนน้ำกบ ดึงตัวนี้ออกเลยครับ ดึงออกบาดเวลานั้นน้ำเพิ่นทั้งเบิดนี่ก็สิไหลออกไป เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพ่อเปลี่ยนน้ำอบๆ ออกก่อน ท่อน้ำเพิ่น เบิ่งก่อนน้ำมันไหลบ่ อู้ น้ำไหลแฮงครับ มาพี้ มาพี้ เข้ามา เวลานั้นน้ำก็สิไหลออกไปพุ้นล่ะครับ เออ นี่คือเฮาจะเปลี่ยนน้ำกบ เออ ไปลงไป ไปเลย ลงไปเล่นกับอบๆ เลย บ่ย้านบ่เนาะ พี่สายยางอยู่พี้ พูดน้องมะนาวลุยแล้ว เออ พูดสายยางอยู่พุ้น ไปจับสายยางไป จับสายยางอบๆ เด้อ เออ นี่ เวลานี่ก็จะมี เพราะว่าต่อท่อเรียบร้อยนะครับเนาะ
นั่งให้ยังล่ะ ลุกขึ้น
ลุกขึ้น ลุกขึ้น อย่าไปนั่งน้ำ นี่มาอบๆ นี่ จับอบๆ วะ จับเอา จับเอาดิ เอานี่ จับเอานี่ โอ้ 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 ไล่เอาเลย ไล่อบๆ เลย จับได้บ่เนาะ จับได้บ่ เอา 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 โอ้ย น้องมะนาวสิจับอบๆ นี่ครับ พามาเปลี่ยนน้ำกบก่อน เปลี่ยนน้ำอบๆ ก่อน สิเอาน้ำม้วนนี่ออกก่อน โอ้ โอ้ จับได้บ่เนาะ จับเบิ่ง จับอบๆ เบิ่ง โอ้ น้ำอิตาลี น้ำฝุ่นเพิ่นเต็มอยู่ในนี่ จับได้บ่ จับได้จักตัวบ่ เออ ไป จับอบๆ เออ ไป ลุยเลย โอ้ เบิ่งครับ เออ โอ้ จับอบๆ ได้พอตัวบ่เนาะ อบๆ เออ โอ้ มาตันมันไว้ เออ พุ้นละ คำฉีดน้ำไปพุ้นละ ให้พ่อ ถาพ่อ โอ้
เอาไปใส่น้ำพุ้นลูก เอาใส่น้ำหนอง
เอาลงน้ำ เอาลงน้ำ สิได้เปลี่ยนน้ำเก่าเพิ่นออกครับ เวลานี้เอาพวกอิตาลีนี่ออกก่อน ใบไผ่ ใบไผ่ม้วนนี่นะ เฮาก็ต้องเอาออกนำ ต้องคอยมาเบิ่งฝั่งนี้นำ โอ้ พุ้นน่ะ น้ำอบๆ คมบำไหลเลยบ่ ต้องเบิ่งน้ำนี่ เพราะว่าบ่าวนองก็ต่อ คือเป็นท่อ ท่อนี่เนาะครับเนาะ ยิงยาวลอดฝั่งไปพุ้นเลย แล้วก็เฮาก็มาเจาะผ้ายางนี่ครับ เจาะผ้ายาง เจาะผ้ายาง แล้วบาดเอาท่อนี่ลอดมา แต่ว่าเฮาเอายางในรถนะครับเนาะ นี่ก็คือเฮาเอายางในรถนี่มัด มัดครับ มัดใส่ไว้อยู่ทางใต้ น้องมะนาว บาดเวลานั้นเฮาก็จะเอาข้องอนี่ครับ ตัวนี้เนาะ ซุบไว้ ซุบปากเพิ่นไว้จังซี้ เวลาเฮาจะให้น้ำหน่อยหลายส่ำใด เฮาก็เอียงเอา ประมาณนี้ครับ เวลานั้น ก็คือตอนนี้ก็ถอดออกเลย ถอดข้องอออกจากเพิ่นไป น้ำก็สิไหลออกไปทั้งเบิด ไหลลงสู่อันนั้นเฮา กลายเป็นน้ำเก่านี่ออก น้ำใหม่นี่เข้ามา โอ้ โอ้ ว้าย โอ้โห เจ้าของละบาดนี่ เออ ทำเป็นอย่างนั้นละ ปล่อย ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ เออ ปล่อยไว้ทางพุ้น ไปเล่นทางพุ้น เออ เห็นโอโอบ่ จับได้จักโตยัง
เห็นบ่ โอโออยู่ทางพุ้น
มันจะเปียก มันจะเปียก เอามาลงหนองนี่ เอาน้ำมาลงหนอง ปล่อย เออ เบิ่งโอโอมันตันท่อไว้ มันบ่ไหล น้ำตัวนี้สิไหลเร็วกว่า นั่งเล่นน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย โอบนี่ โอบนี่ เอาบ่ จับเอา จับเลย จับแน่นๆ อุ้ย เอา จับเอา นี่จับแอวมันนี่ เออ จับแน่นๆ เลย เออ อุ้ย โอ้ย บ่ย้านเลยบ่ลูก มาเอาอีก มาเอาอีกนี่ โอบนี่ มาจับโอบให้พี่น้องเขาเบิ่งแน่นี่ วางลงมันสิเปียกเจ้าของ พู้นเห็นบ่ โอบมันอยู่แก่พุ้น หม่องนี้ก็สิเจาะ เจาะรูไว้คือกันครับ เวลาเฮาเอาน้ำเข้ามานี่ได้สบายเลย เพราะว่าบ่าวนองนี่ก็คือเปลี่ยนน้ำ เฮาสิฉีดน้ำม้วนนี้ให้ออกนะครับเนาะ นี่น้ำตัวนี้ให้เพิ่นออกทั้งเบิดเลย ใกล้สิบกเบิดแล้วครับ แป๊บเดียวแค่นั้นน้ำไหลแฮง นี่วิธีเปลี่ยนน้ำกบ น้องมะนาว ม่วนแฮงนะ ตัวนี้ก็เป็นปูผ้ายางดำเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ขุดขุมคราวหนึ่ง เอ้ย มันสิเหี่ยใส่เจ้าของ มันสิจักๆ ใส่เจ้าของน่ะ อุบน้ำไปแล้ว เดี๋ยวสิพาเอาอบแนวบ่นี่ อบ ว้าว จับเอาเบิ่ง มันอยู่ในน้ำ จับเอาเบิ่งนั่น เออ จับให้มันได้ อึ๊บ จับ กึ๊บ จับไปแฮงติล่ะ จับไปแฮง จับ จับได้ เออ โว้ว ใส่โซ่ โซ่พี่น้องเอาเบิ่งเนี่ย พูดครับ เบิ่งน้องมะนาว จับโอบได้ โว้ว คำจะเอาไปเฮ็ดหยังอะบะ อุ้ย นี่ตัวหนึ่ง นี่ นี่ นี่ตัวหนึ่งนี่ โอ้ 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 จับ ปึ๊บ อุ้ย จับได้บ่เนาะ จับแน่นๆ จับแน่นๆ อี เอาจับให้แน่น โอ้ เอาให้แม่ตัก เอาให้แม่ตักเบิ่ง โอ้ย คือตัวใหญ่เลยว่ะ โอ้ย จุบเป็นอยู่ว่ะ จุบอบเบิ่ง
จุบไม่ได้
จุบ โอ้ บักคำจะเอาไปอ่อมบ่ โอ้ย ใส่หมู่มัน พู้น พู้น เบิ่งหมู่มันอยู่พู้น เห็นบ่พู้น น้าน้อย น้าน้อย เออ เอาล้างน้ำ <laughs> โอ้ อาบน้ำให้กบหรือเปล่า พู้น เห็นบ่ อยู่แก่หลายๆ นั่น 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 อยู่มุมหลายๆ เห็นบ่ <laughs> น้า น้า พู้น พู้น หลายๆ เลย บักหลายนั่น เออ อุ้ย จับเอา อุ้ย จับ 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 เออ จับ อุ้ย เอาตัวใหญ่ๆ เลยว่ะ เออ กบ จับสองมือ โอ้ ว้าว ว้าว ว้าว
อาบน้ำนะ
เออ บ่มีย้านกบครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ น้องมะนาว โอ้ นี่แหละก็กลายเป็นได้เรียนรู้ไปนำ สอนลูกเฮาไปนำนะครับเนาะ เพิ่นก็สิเวลาอะไรก็สิได้มาเฮ็ดเกษตรได้ ก็บ่ได้ย้านกบ นี่ติล่ะพี่น้อง ไล่เล่นกับกบเลย เอ้ย ว้าว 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 โอ้ โอ้ จับเอาตัวใหญ่ๆ อันละนั่น นั่น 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 ตัวใหญ่มุมนั่น เห็นบ่นั่น
มันสิกัด
เอ้า อุ้ย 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 เอา จับ เอา จับมา จับมา โอ้ย จับได้บ่เนาะ จับมาตัวนั้น
ขู่เลย
โอ้ เบิ่ง โอ้ ตัวนี้มันบ่ย้านเฮาเลยตัวนี้ เบิ่ง เบิ่ง นี่ นี่ น้า น้า ว้าย มุดปอเปียก มันบ่ย้านเลยเด้ตัวนี้ อ้วน โอ้ กบแม่เนาะ อุ้ย ให้โอ้ มันฮ้อง มันฮ้องแนวใด เพิ่นบ่ย้านเฮาเลย โอ้ แวบ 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 เบิ่งน้ำอยู่นี่มันสิบ่ไหล มันสิหดเจ้าของได้อลูก น้ำตัวนี้มันสิบ่ไหล ใกล้สิบก เว้ย อย่า อย่ามาหดพ่อ พ่อสิเปียก อย่า พุ้น เอาหดเจ้าของพุ้น เออ หดโอบ เบิ่งครับ โตกบเฮาก็ได้เป็นอาหารหรือว่าเป็นเมนูเฮาได้สบายเลย เว้ย แม่ เดี๋ยวนี้เสียวองมาหาพ่ออยู่ พ่อสิเปียก ปูน ฉีดไปแล้วปูนละ เออ ไล่น้ำทั้งนั้นละ เออ ฉีดอยู่หั่นละ น้ำมันหลายเติบมันก็บก